ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆจ๋า เจ๊แมวก็กลับจากช้อปปิ้งแล้วจ้ะ นี่สามีฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง finish มาดูกันจ้ะว่ามีอะไรบ้างเจ๊แมวก็ ซื้อผักมาเชียเนี่ยจ้ะ มีอะโวคาโดเนี่ยซื้อผักมาจากช้อปปิ้งอะโวคาโดเขียวๆเดี๋ยวมันนานเดี๋ยวเขาก็เหลืองเองนะจ้ะ เอามาใส่ตะกร้าจ้ะสามีอ่ะ สามีเอาใส่ตะกร้า โอเค แล้วก็ มีอะไร ต้นหอมจ้ะ แล้วก็มีเอ่อ asparagi เนี่ยจ้ะ asparagi จ้ะเพื่อนๆจ้ะมาดูกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ asparagi เนี่ยจ้ะต้นยาวๆ เก็บมาจากสวนเนี่ยจ้ะไม่แมวไปซื้อที่ตลาดมาจาก asparagi เดี๋ยวมาทำอาหารทานกันจ้ะวันนี้แล้วก็มีไอ้ไอ้ flower flower อิตาลีถั่ว ถั่วของอิตาลีจ้ะ เนี่ยเม็ดเขาอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาทำ เนี่ยจ้ะพาสต้าทำเอ่อผัดอะไรกินก็ได้จ้ะเขาเรียก flower จ้ะ เนี่ยถั่ว ถั่วถั่วเขียวถั่วเป็นฝักๆของอิตาลีเนี่ยจ้ะ ไม่ใช่เอไม่ใช่ไม่ใช่สตอจ้ะ ไม่ใช่สตอจ้ะที่รักจ้ะ อันนี้ถั่ว ไม่ใช่สตอจ้ะถั่วถั่วของอิตาลีจ้ะที่เขามาทำพาสต้าหรือเราจะมาผัด เป็นผักอะไรก็ได้ผักรวมผักสดอะไรแบบนี้ แมวก็ได้วันนี้มาแล้วก็ไอเนี่ย red radish ลูกไอเนี่ยจ้ะ radish เนี่ยกุบกับกุบกับจ้ะ ลูก radish เหมือน เหมือนลูกอะไรล่ะ เรียกอะไรนะเหมือนหัวไชเท้าหัวไชเท้าสีขาวอันนี้เขาเป็นกินสดได้ก็เรียก radish จ้ะ เนี่ยมันคล้ายๆกันนะจ๊ะ กินแต่หัวไชเท้ากินแรงกว่าอันนี้เป็น ทานเป็นสลัดได้จ้ะ แล้วก็ผัก แล้วก็แมวก็ซื้อ สุกี้นี่มาสอง สองหัว แมวชอบทานผักจ้ะที่รักจ๋าเจ๊แมวชอบทานผัก ผักเยอะแยะไปหมดเลย นี่ไปเหมาตลาดมาจ้ะแล้วก็มีผัก คล้ายๆผักกวางตุ้งอะจ้ะเนี่ยเรามาทำพาสต้าทำอะไรได้หมดหรือ ผัดเป็น ผักผักรวมผักอะไรได้ผัดเหมือนผัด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 กวางตุ้งผัดผักกวางตุ้ง ผัดผักเอ่อ ผักคะน้าเริ่มคล้ายๆเอ่อ คล้ายๆผักบุ้งหรืออะไรผัดเงี้ยจ้ะ แล้วก็มีอะไรเอ่ยก็เนี่ยจ้ะได้ผักมา ได้ผักมาวันนี้จ้ะแล้วก็เนี่ยจ้ะ หัวเลยเออดอกกระหล่ำจ้ะ นะเอามาแกงส้มหรือเอามาผัดใส่ไข่ก็อร่อยจ้ะหรือจะเอามา ทำเอออะไรนะเออ ทำเป็นผักลวกก็ได้จ้ะจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกหยุมหยุมหยุม <laughs> เนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋าผัก ที่ได้มาจากตลาดวันนี้เนอะเนี่ยก็มีพวกเนี่ยจ้ะ นี่อะไรเอ่ยอ่ามีแครอทจ้ะ แครอท แล้วก็มันฝรั่ง เดี๋ยวแมวยังไม่ทราบว่าวันนี้จะทำอะไร มีแครอทมันฝรั่งมีอะไรหลายๆอย่างจะที่รักจ๋าเยอะแยะไปหมดอาหาร ผักสำหรับวันนี้จะซื้อไปซื้อมาอ่า อะไรร่วงเอ่ย <laughs> เนี่ยจ้ะที่รักจ๋า โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้หนูแมวทำอะไรเนอะ ยังคิดไม่ออกเมนูเดี๋ยวดู พอ เจ๊แมวจำชื่อหนูแมว เรียกหนูแมวก็ได้เรียกเจ๊แมวก็ได้จ้ะ เดี๋ยวพอคิดได้ทำเลยปุ๊บปั๊บไวจ้ะ เราไม่ต้องมี มีแผนเยอะ <laughs> คิดปุ๊บทำทำปั๊บเลยดูผักก่อนว่าวันนี้จะต้องทานอะไรนะ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแมวทำอาหารแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแมวเจ๊แมวจะทำให้ดูว่าทำอะไรเนอะโอเคจ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะที่รักจ๋า love you my friend.